เศร้าสลดใจ แฟนเพลงช็อค นักร้องสาวสวยชื่อดัง ตายกระทันหัน ไร้วี่แววข่าวคราวล่วงหน้า บุษบาอธิษฐานเป็นชื่อนักร้องสาวสวยจากเมืองพิจิตร บ้านเดียวกันกับสันติดวงสว่าง และยอดรักสลักใจ เธอยังคงประทับอยู่ในใจของแฟนเพลง ทั้งน้ำเสียง หน้าตาผลงานเพลงที่โดดเด่น แปลกแหวกแนวไปจากนักร้องหญิงคนอื่นด้วยบุคลิกภาพลักษณ์ที่ออกไปทางห้าวๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆ บางคนให้คำนิยามเธอว่าเป็นสาวห้าวใจนักเลง แม้บุษบาอธิษฐานจะลาจากโลกนี้ไปอย่างกระทันหันจากไปก่อนวัยอันควรในวัยเพียง สามสิบสี่ ปีด้วยโรคมะเร็งปอดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นับถึงวันนี้ก็ ยี่สิบ กว่าปีมาแล้ว แต่เพลงจอห์นนี่ที่รักเพลงที่โด่งดังที่สุดของเธอที่ร้องว่าจะละจะละจะละจอนนี่จะละจะละจะละจอนนี่หล่อดีมีแฟนหรือยัง ยังคงเป็นเครื่องเตือนความจำเป็นอนุสรณ์เป็นท่อนเพลงติดหูติดใจให้แฟนเพลงระลึกนึกถึงบุษบาอธิษฐานขึ้นมาทันที บุษบาอธิษฐานมีชื่อจริงว่าละเอียดชารีกา มีชื่อเล่นว่าอ้อม เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบ ที่บ้านคลองเดื่อ ตำบลเขาทราย อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร เธอเป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้อง สี่ คน เข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่ง และเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นเธอมีอายุเพียง สิบเจ็ด ปี โดยไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูชลธีทานทอง นางฝ้ายสุวิเศษผู้เป็นยายของสาวอ้อมก็มีส่วนช่วยผลักดัน และส่งเสริมให้เธอเดินบนถนนสายลูกทุ่ง ครูชลธีเห็นว่าเธอเป็นนักร้องที่เสียงดี ร้องเพลงสไตล์สนุกได้ดี จึงรับไว้เป็นศิษย์ แล้วแต่งเพลงชุดแรกให้ร้องในชุดสาวนครชัยศรี มีทั้งหมด สิบสอง เพลง เรียบเรียงดนตรีโดยครูประยงค์ ชื่นเย็น มีคุณประเสริฐกนกบุษบาลเป็นผู้ออกทุนให้ โดยผลงานในชุดแรกนี้อยู่ในสังกัด เอ ไอ เดีย ซึ่งต่อมาก็คือนพพรโปรโมชั่น ชื่อนักร้องว่าบุษบาอธิษฐาน คาดว่ามีที่มาจากวรรณคดีอิเหนา ในเรื่องของนางบุษบาเสียงเทียน เพลงชุดแรกนี้มีเพลงดังคือเพลงสาวนครชัยศรีและเพลงสาวนาหาแฟน จากนั้นพนมนพพรก็ได้นำเธอไปสร้างต่อ เริ่มจากชุดยิ้มรับคุณ ซึ่งเป็นเพลงแก้กับเพลงยิ้มให้คุณของยอดรักสลักใจ จากการแต่งและทำดนตรีของอาจารย์ปฏิพลเหมวรานันท์ บุษบาอธิษฐานเริ่มดังมากๆและเป็นที่รู้จักมากขึ้นในวงการเพลงลูกทุ่งไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งเธอได้ออกอัลบั้มท้ารัก ในชุดนี้เป็นการร้องเพลงสไตล์สนุกสนาน และเป็นชุดที่สร้างชื่อให้เธอแบบทะลุทะลวง จากเพลงท้ารักที่ร้องว่าจ้องมองกันอยู่ได้ ข้องใจหรือเปล่าพี่ ไอ้ฉันก็แค่นี้ ดูซิแค่ผู้หญิง ร่างกายก็อ่อนแอ แต่ใจสิแน่จริง อย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมาเพลงนี้เป็นผลงานการแต่งของครูอาจินนินเพชรถือเป็นเพลงเด็ดดวงเข้ากับ character ของบุษบาอธิษฐานแบบเป๊ะเลยนะครับอีกเพลงคือเพลงชอบคนมีตังที่ร้องว่าไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังแต่งโดยครูอาจินนินเพชรเช่นกันนอกจากนี้ยังมีเพลงสนุกๆของครูชลธีธารทองอย่างเช่นเพลงโอ้โฮบางกอกและเพลงนักรบนิรนามซึ่งก็ดังควบคู่กันไปชุดนี้จึงอัดแน่นด้วยเพลงคุณภาพเพลงโดนใจส่งให้ชื่อบุษบาอธิษฐานขึ้นแท่นเป็นนักร้องแถวหน้าในยุคนั้นทันทีปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เธอมีอัลบั้มรักกันไม่ได้มีเพลงดังเช่นเพลงเจอแน่ซึ่งร้องแก้กับเพลงเอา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 แน่ของยอดรักสลักใจนะครับเท่านี้ยังไม่พออีกสองปีต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บุษบาอธิษฐานสร้างความฮือฮาให้กับวงการเพลงลูกทุ่งและแฟนเพลงตอกย้ำความดังให้ยิ่งขึ้นไปอีกจากผลงานเพลงชุดจอห์นนี่ที่รักซึ่งเพลงจอห์นนี่ที่รักชื่อเดียวกับชื่ออัลบั้มเป็นผลงานการแต่งของครูประสิทธิ์นครพนมดนตรีโดยครูประยงค์ ชื่นเย็นสร้างสรรค์โดยนพพรโปรโมชั่นเพลงนี้สามารถสร้างสีสันติดหูติดใจยุคนี้อาจจะใช้คำว่าหลอนหูกับท่อนที่ร้องว่าจละจละจละจอนนี่นะครับและเป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงอย่างสูงสุดให้กับบุษบาอธิษฐานดังได้กล่าวมาแล้วต่อมาเธอมีผลงานชุดไม่รักอย่าหลอกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ชุดหนุ่มคอนโดปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ชุดแค่ครั้งปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชุดคนใจร้ายปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ชุดหุ่นชวนฝันและปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้ออกอัลบั้มความช้ำจำแม่นซึ่งเป็นชุดสุดท้ายในสังกัดค่าย เอ ไอ เดีย ช่วงนี้เองคล้ายๆโชคชะตาจะเล่นตลกกับเธอเมื่ออ้อมบุษบาอธิษฐานได้ตรวจพบว่าตนเป็นโรคภูมิแพ้จึงได้พักการทำงานอัลบั้มเพลงไปนานถึงสองปีคือตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นต้นมาเธอเคยให้สัมภาษณ์สื่อในครั้งหนึ่งถึงสาเหตุของโรคภัยที่เบียดเบียนจนต้องพักการทำเพลงว่าจากการร้องเพลงในหลายๆที่เช่นห้องอาหารสถานบันเทิงซึ่งในนั้นมีการสูบบุหรี่กันมากทำให้ตนได้รับควันบุหรี่อยู่บ่อยครั้งจนเป็นภูมิแพ้กำเริบต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เธอหวนกลับมาวงการอีกครั้งในสังกัดนพพรซิลเวอร์โกลด์ซึ่งได้ออกอัลบั้มสองชุดคือชุดปัดฝุ่นรุ่นพิเศษสองเป็นการนำเพลงดังในอดีตของเธอมาขับร้องและทำดนตรีใหม่และอีกอัลบั้มคือบุษบาลีลาใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อัลบั้มนี้ได้เปลี่ยนสไตล์การร้องจากเพลงเร็วมาเป็นเพลงช้าและมีเพลงดังเช่นเพลงแฟนเพื่อนช่วงนี้เธอออกเดินสายเล่นคอนเสิร์ตไปทั่วประเทศจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนในขณะที่ชีวิตกำลังไปได้สวยผลงานกำลังดีวันดีคืนแต่จู่ๆวงการเพลงลูกทุ่งและแฟนเพลงของบุษบาอธิษฐานก็ต้องช็อกอึ้งตะลึงงันสลดใจอาลัยอาวรณ์เมื่อผู้สื่อข่าวรายงานตอนสายวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้ พันห้าร้อยสี่สิบสี่ ว่าบุษบาอธิษฐาน นักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังวัย สามสิบสี่ ปีได้เสียชีวิตอย่างสงบที่ห้อง ห้าศูนย์หก โรงพยาบาลบางโพหลังจากเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งในปอดมานานร่วมหนึ่งเดือนท่ามกลางความเศร้าสลดของญาติพี่น้องและคนในวงการเพลงลูกทุ่งที่ทุกคนช็อกเพราะก่อนหน้านี้ไม่มีวี่แววหรือแทบไม่มีคนทราบเลยว่าเธอเป็นโรคร้ายคือโรคมะเร็งปอดซึ่งลุกลามมาจากโรคภูมิแพ้มาเป็นมะเร็งในปอดทั้งนี้ก็เพราะนิสัยใจคอเนื้อในของบุษบาอธิษฐานนั้นไม่เหมือนภายนอกที่ดูตรงๆโผงผางห้าวเปรี้ยวแต่เธอเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนไม่ยอมบอกใครเพราะไม่อยากให้ใครเป็นห่วงเรื่องนี้เสริมเวชช่วงยันยงอดีตนักร้องวง Royal Sprite ซึ่งผันตัวมาเป็นนักจัดรายการวิทยุเพลงลูกทุ่งกล่าวว่าบุษบาล้มป่วยมานานจนญาติต้องนำส่งโรงพยาบาลเพิ่งมาทราบภายหลังว่านักร้องสาวได้เสียชีวิตแล้วสาเหตุที่คนในวงการส่วนใหญ่ไม่ทราบข่าวเกี่ยวกับการล้มป่วยของเธอเนื่องจากบุษบาเป็นคนที่เกรงใจคนไม่ยอมเอ่ยปากบอกใครเพราะไม่อยากให้เป็นห่วงและไม่ต้องการรบกวนใครตามปกติบุษบาเป็นคนสนุกสนานร่าเริงพลอยทำให้คนรอบข้างมีความสนุกสนานไปด้วยการจากไปของนักร้องสาวถือเป็นการสูญเสียคนดีมีฝีมือในวงการเพลงลูกทุ่งไปอีกคนอย่างน่าเสียดายบรรดาแฟนเพลงพอทราบข่าวการจากไปของบุษบาอธิษฐานก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามข้อเท็จจริงจากรายการวิทยุลูกทุ่งหลายๆแห่งเมื่อทราบความจริงก็ถึงกับเศร้าสลดใจเพราะต่างคิดไม่ถึงว่านักร้องสาวคนดังจะจากไปอย่างกระทันหันญาติได้นำศพของบุษบาอธิษฐานไปตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่ศาลาหนึ่งวัดเชิงหวายย่านบางซื่อกรุงเทพมหานครโดยสวดอภิธรรมศพไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนและทำพิธีฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากนั้นได้นำอัฐิของบุษบาไปไว้ที่บ้านเกิดของเธอณ วัดวังแดง ตำบลเขาทราย อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร อัลบั้มสุดท้ายของบุษบาอธิษฐาน คืออัลบั้มที่มีชื่อว่าที่สุดสุดท้าย ซึ่งออกมาในเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังจากที่เธอเสียชีวิตกระทันหันไปแล้วกว่า สอง เดือน จากไปในวัยเพียง สามสิบสี่ ปี แต่เป็นการจากไปแต่ตัว ชื่อ ผลงาน เสียงร้องของบุษบาอธิษฐานจะยังคงตราตรึงอยู่ในใจผู้ฟังแฟนเพลงตลอดไป Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิง จากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุง วิกิพีเดีย และหนังสือพิมพ์คมชัดลึกขอบคุณมากครับ